สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์ คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ ชาวมีน ราหูเจ้าเรือนวินาศยังทับลักษณ์อยู่นะ ราหูทับลักษณ์เนี่ยทำให้คุณมีเสน่ห์นะ จะมีเสน่ห์แบบแปลกๆ น่าค้นหา น่าเข้าใกล้ คุณจะมีเซนส์แม่น คาดการณ์อะไรไม่ค่อยพลาด มีลางสังหรณ์ดี จะทำอะไรก็เชื่อความรู้สึกลึกๆในใจสักนิดหนึ่งนะราหูได้ชื่อว่าเป็นดาวลุ่มหลงมัวเมา ตั้งสติให้ดีๆด้วย เพราะด้วยอิทธิพลของราหู อาจทำให้คุณลุ่มหลงอะไรง่าย ตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ ด้วยความชอบมากกว่าเหตุผล จึงต้องระวังการกระทำการตัดสินใจให้ดี เพราะอาจก่อให้เกิดความเสียหาย หรือมีเรื่องยุ่งยากเดือดร้อนตามมาภายหลังได้ชาวลัคนาราศีมีน คุณยังอยู่ในช่วงชีวิตที่จะมีการเปลี่ยนแปลงได้อยู่นะ บางคนก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้ว บางคนอาจกำลังเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัย เรื่องกิจการงาน หรือเรื่องช่องทางในการหาลาภผลรายได้ ตัวคุณเองก็ไปอยู่ในภพการเงินด้วย ยิ่งทำให้คุณมีความมุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงินหาทอง มีความทะเยอทะยาน มีเป้าหมายในชีวิตคุณวางแผนให้ดีนะ เพราะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะสร้างตัวสร้างฐานะได้สำเร็จ ในด้านการงาน พฤหัสดาวการงานก็อยู่ในภพการเงินเหมือนกัน ตัวคุณก็นอกจากหาเงินแล้วก็มุ่งมั่นในเรื่องของการงานด้วย ส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของอาชีพการงาน หลายคนมีโอกาสได้ทำงานในกิจการขนาดใหญ่ หรือประกอบธุรกิจที่เป็นของที่เป็นของตัวคุณเองคุณที่ประกอบอาชีพส่วนตัวนะ เป็นพ่อค้าแม่ขาย อันนี้ดีมากๆนะ ถูกกับดวงมาก คุณจะทำมาค้าขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีพรสวรรค์ในการหาเงิน มองเห็นช่องทางต่างๆ ที่จะทำให้คุณหาเงินได้ มีรายได้มากขึ้น ส่วนคุณที่ทำธุรกิจ การขยายธุรกิจไปต่างประเทศ หรือว่าลงทุนในต่างถิ่นต่างแดน จะส่งผลให้คุณได้กำไร มีผลตอบแทนที่คุ้มค่าคุณที่ทำงานประจำ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเจ้านายผู้ใหญ่ยังสนับสนุน เอ็นดูคุณอยู่นะ ส่งผลให้คุณก็มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน สิ่งที่ต้องระวังในเรื่องของการงานเนี่ย มันมีดาวมรณะอยู่ในภพการงาน คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน หรือว่าบางคนก็ผิดหวังเสียใจเรื่องงาน มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีศัตรูเพราะหน้าที่การงานหรือเพราะธุรกิจการงานของคุณ ทีนี้ศัตรูเนี่ยจะเป็นศัตรูที่ไม่เปิดเผยนะ เป็นศัตรูลับๆ เป็นคนใกล้ตัวที่คุณอาจจะคิดไม่ถึง อันนี้เจ็บมากนะ แต่ว่าถ้าคุณที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ งานที่จบเป็นจ็อบ งานที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบเนื้องานอยู่เสมอ อันนี้ทำได้นะ คุณจะมีเพื่อนเยอะ การเข้าสังคม การพบปะเพื่อนฝูง อาจทำให้คุณได้ประโยชน์นะ เพื่อนจะสนับสนุนในด้านการเงิน หรือว่าแนะนำช่องทางการหาเงินให้ แนะนำด้านธุรกิจการงานให้ การเข้าหุ้นลงทุนร่วมกับเพื่อน อันนี้สามารถที่จะทำได้นะ อย่างไรก็ตามในการคบคนยังต้องระวังนะ เรียกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ เพราะว่าความคิดของตัวคุณเองเนี่ย ตอนนี้ความคิดคุณจะคล้อยตามคนอื่นได้ง่าย คุณอาจจะถูกชักจูง ทำให้เดือดร้อนเพราะคนใกล้ชิดโดนหักหลัง คุณที่ทำธุรกิจการงานร่วมกับเพื่อนจริงๆทำได้นะ เพียงแต่อย่าไว้ใจใครจนมากเกิน อย่าเห็นว่าสนิทแล้วพูดกันปากเปล่าข้อตกลงสัญญาเงื่อนไขคุณเอาให้ชัดทำเป็นลายลักษณ์อักษรดีกว่า เรียกว่าทะเลาะกันตอนเริ่มดีกว่าทำทำไปแล้วทะเลาะกันเพราะขัดผลประโยชน์ ในด้านการเงิน ดาวอังคารดาวการเงินอยู่ที่ภพราภะ การเงินคุณยังมีความคล่องตัวนะ หาเงินเก่ง ทำอะไรก็ได้เงิน มีรายได้เข้ามาได้หลายทาง คุณจะมีเครดิตทางการเงินค่อนข้างดี มีโชคลาภในเรื่องเงินทองซื้อง่ายขายคล่อง ประสบความสำเร็จ มีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามา ได้โชคลาภที่ไม่คาดฝัน ได้เงินจากการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ ได้เงินจากทางไกล ได้เงินจากต่างประเทศ การค้าขายบนโลกออนไลน์ หรือได้ผลประโยชน์จากเพื่อนพี่น้อง ส่วนในด้านค่าใช้จ่าย เรื่องค่าใช้จ่ายคุณยังต้องระวังนะ มันจะมีเรื่องจุกจิกให้คุณต้องใช้จ่ายเงินอยู่เสมอเลย เงินค่าใช้จ่ายที่ไม่อยู่ในชีวิตประจำวันของคุณ เพราะฉะนั้นวางแผนการใช้เงินให้ดีด้วย ดีหน่อยคือคุณอาจจะเอาเงินไปลงทุนระยะยาว หรือว่าไปซื้ออสังหาซื้อบ้านซื้อที่ดิน อันนี้ถือเป็นการวางรากฐานให้ชีวิต เพื่อนสนิทคนใกล้ชิดจะเบียดบังเรื่องการเงิน ถูกหลอกถูกโกง ระมัดระวังด้วย พอกลางเดือนไปแล้ว เรื่องราวภายในครอบครัวอาจจะเป็นปัญหายุ่งยากให้คุณนะ อาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันในหมู่พี่น้องคุยกันไม่ได้ หรือว่าพี่น้องตั้งตัวเป็นศัตรู มีเหตุให้ต้องห่างกัน ในด้านความรัก ดาวพุธดาวคนรักคู่ครองอยู่ที่ภพลาภะ อันนี้มีเสน่ห์นะ มีคนเข้ามารักมาชอบเยอะ ความรักอาจจะพัฒนามาจากความเป็นเพื่อน หรือว่าเพื่อนแนะนำให้ก็ได้ คนรักคู่ครองจะมีอิทธิพลต่อคุณ ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนในหลายๆด้าน เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นที่ปรึกษา คนรักคู่ครองหาเงินเก่งนะ เขาประสบความสำเร็จ ทำให้คุณชื่นใจ แล้วก็คุณมีโอกาสที่จะได้รับของขวัญของฝากจากคนรักคู่ครองเพศตรงข้าม พอวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ดาวพุธดาวคนรักคู่ครองของคุณจะเข้าภพวินาศ พุธในเรือนราหูเป็นคู่ศัตรูเป็นคู่หมากัด ระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ ตอนนี้คือคุณจะขัดใจกันง่ายอ่ะ มันจะมีปากมีเสียงง่าย มีความไม่เข้าใจกับคนรักคู่ครองของคุณ ในบางกรณีอาจจะมีรักแทรกรักซ้อน หรือว่าคนโสดเนี่ย คุณจะเจอคนที่คนที่เข้ามานะ อาจจะไม่จริงใจ ทำให้คุณเสียใจผิดหวังในความรัก หรือมีเหตุให้ต้องห่างไกลกัน แต่ว่าถ้าคนที่เข้ามาเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคบกันเงียบๆ คบกันแบบไม่เปิดเผย อันนี้ถือว่าแก้เคล็ดวินาศได้เยอะ นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีมีนในเดือนกุมภาพันธ์ ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า